หมอก็เลยเขาเรียกอะไรอัลตราซาวด์หรืออะไรเงี้ย
เออ
อืม
ก็ทำ หมอก็บอกว่าในสะดือเราเนี่ย
อืม
ไส้เราที่ตอนที่เราโดนตัดลกไปใช่ไหมมันก็จะหดเข้าไปใช่ไหมแต่
อืม
อ่ะ
ไอ้ปลายตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นติ่งอ่ะก้อนเนื้อ
อืมอืม
มันมันเหลือ
<coughs> เออมันเหมือนเป็นซีสอะไรขึ้นมา
อ่ะ
อ่า
ซึ่งหมอบอกว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเนื้อร้ายหรือว่าอะไร
อ่า
ถ้าเกิดมันเป็นเนื้อร้ายอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นตรงเนี้ย คือไม่มีทางรักษาคือกระจายแล้วตายเลย
ฮะ
มาถึงวงล้อล้วงลับของเราต่อนะครับเอาละครับไปที่ เฮ้ย
อุ๊ย
เรื่องนี้
ป่วยอ่ะ
เรื่องนี้ keyword คือป่วยครับเล่าได้ไหม
ป่วยป่วย เราได้
คุณเป็นโรคอะไร
คือป่วยหนักที่สุดในชีวิตถึงกับต้องแบบผ่าตัดวางยาสลบ คือมีช่วงหนึ่ง ผมก็ถ่ายรายการทุกวันเลยพี่ มันเหมือนมีกลิ่น เน่าๆอ่ะอยู่กับตัวเองตลอดเวลาตอนแรกก็หาสาเหตุทำไมกลิ่นอะไรมันตามตัวมันมันเน่ามากเลย
กินเนาะ
จน เอ่อมันเริ่มออกมาทางร่างกายคือทางสะดือ
อืม
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
เป็นเหมือนน้ำเหลืองกึ่งเลือดเลือดอ่ะ
อ๋อ
ผมแบบเฮ้ยอะไรวะน่ะก็เลยเอา cotton bud อ่ะเช็ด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 มันแล้วมาดมอ่ะโอ้โหพี่แบบ
อืม
มันกลั่นมากอ่ะ
โอ้โหมันมันเน่าแบบเน่ามากอ่ะ
เออ
เสร็จปั๊บเอายังไงดีวะไปทำงานก็อายคนขนาดตัวเราได้กลิ่นขนาดนี้ก็พยายามแบบปิดปิดปิดเพราะมันไม่มีวันวันไปหาหมอไง
อืม
เอาเอ่อ cotton bud เช็ดเอ่อแอลกอฮอล์แล้วก็เอาผ้าก๊อซปิดไปทำงาน
อืม
อืม
ถึงเวลาไปตรวจหาหมอ หมอก็วินิจฉัยยังแบบเอ้ยมันมันเกิดลำไส้อักเสบหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหมอก็เลยเขาเรียกอะไรอัลตราซาวด์หรืออะไรเงี้ย
อืมอืม เออ
อืม
ก็ทำ หมอก็บอกว่าในสะดือเราเนี่ย
อืม
ไส้เราที่ตอนที่เราโดนตัดลกไปใช่ไหมมันก็จะหดเข้าไปใช่ไหมแต่
อืม
อ่ะ
ไอ้ปลายตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นติ่งอ่ะก้อนเนื้อ
อืมอืม
มันมันเหลือ
<coughs> เออมันเหมือนเป็นซีสอะไรขึ้นมา
อ่ะ
อ่า
ซึ่งหมอบอกว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเนื้อร้ายหรือว่าอะไร
อ่า
ถ้าเกิดมันเป็นเนื้อร้ายอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นตรงเนี้ย คือไม่มีทางรักษาคือกระจายแล้วตายเลย
ฮะ
เฮ้ยมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ
หนักขนาดนั้น
ตัดอะไรไม่ได้เจาะอ๋อเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้คือมันมันมันจะกระจายอะหมอบอกบอกผมอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
อืม
หมอพูดด้วยความหน้านิ่งงงมาก
ว่า
ว่ามันก็ต้องกระจายเลยครับ
มันรักษาไม่ได้ตายอย่างเดียว
อืม ผมก็แบบ แล้วยังไงอะหมอก็เลยเอาเชื้อไปเพาะก่อน
อ่า
อืม
อ่าเอาเชื้อไปเพาะก็อีระหว่างรอเพาะเชื้อมันก็แบบโอ
มามัน
กังวล้
ยกังวลมากจะเป็นมะเร็งไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
เคลียร์
หมอบอกอย่างนั้นด้วย
อืมเสร็จปั๊บปรากฏว่าไปตรวจไม่ใช่มะเร็งมันคือก้อนฝีเป็นฝี
อืม
ฝีที่สะดือ
ฝีที่อ่าลำไส้
ลำไส้
อ่ะ
ข้อต่อลำไส้กับสะดือ
เออที่พ้นสะดือมาเนี่ย
อ่ะ
ก็ต้องทำการผ่าตัดออกเลยอย่าเก็บมันไว้แล้วเดี๋ยวมันละลามอ่ะนะมันเป็นเชื้อโรคอะไรอย่าง
ฮะ
อ๋อ
เงี้ยก็นัดผ่าตัดทีนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าผ่าตัดมันจะต้องยังไงหมอแค่บอกว่าวางยาสลบ
ผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่
อืม
ผ่าตัดเล็กครับผ่าตัดเล็กอืมก็ผ่ากรีดเข้าไปในรูสะดือเลยไม่ไม่ไม่ได้มีแผลรอบพุงนะกรีดในสะดือทุกวันนี้ผมไม่มีรูสะดือนะ
อืม
คนไม่มีรูสะดือมัน
คนไม่มีสะดือ
ไม่มี
หน้าตาเป็น
อะ
รู
ไงวะ
มันก็ปิดไปเหมือนคนยิ้มเงี้ย ที่แบบว่า
เพราะถ้าถ้าคุณเปิดเสื้อมามันจะยิ้มอย่างที่คุณบอกเลย
เออมันเป็นอย่างนี้เลยมันเป็นขีดอะมันเป็นขีดอะ
อ๋อเหรอ